ก็ไม่เคยคิดเคยฝันนะครับว่า ในช่วงหนึ่งของชีวิตจะได้มาทำงานเพื่อโรงเรียนเก่าของตัวเอง ครับ ผม เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม รุ่นที่สอง นะครับ เมื่อได้มาเป็นแล้วก็ก็ภูมิใจแล้วก็ได้พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ผมเองเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยนะตอนนั้นเป็นครูใหญ่เนี่ยตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี นะครับจนถึงวันนี้ก็รวม ระยะเวลาที่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็ก็สามสิบปีเต็มที่มันท้าทายเนี่ยก็คือ การต้อง ทำงานประสานคน นะครับเพื่อที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานนะครับ รวมทั้งจะต้องมีเครือข่ายด้วยนะครับนี่นี่นี่คือความท้าทายว่าเราเราจะทำยังไงกับ บุคลากรกับคนที่เรามีอยู่โดยที่คนเหล่านั้นเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะคัดเลือกมาหรอกนะครับระบบราชการ ก็ถึงเวลาบรรจุเขาก็บรรจุมาให้เราต้อง ประสานงานหรือทำงานร่วมกับครูที่อยู่ที่สถานศึกษาแห่งนั้น นะครับเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายของส่วนราชการต้นสังกัดนะครับก็คือสปท.หรือแต่ก่อนนั้นคือ สำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติแต่ทุกวันนี้ก็คือ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ
ครับสำหรับท่านผู้อำนวยการชาตรีอัครสุขบุตรท่านเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของ เอ่อการที่จะพัฒนาการศึกษาโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนรู้ที่กว้างขวางที่กว้างไกลท่านได้นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ทั้งส่วนของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นระบบ ไวไฟ ทั้งส่วนของครูอาจารย์ที่ จัดให้มีการเรียนการสอนในระบบโดยใช้เครื่องมือเทคโนโลยีที่สำคัญที่จำเป็นนะท่านก็เป็นผู้ที่ริเริ่มแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยบุคลากรหนองกี่วิทยาคมครูอาจารย์ทุกท่านก็สามารถใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างกว้างขวาง นอกจากนั้นแล้วท่านมองถึงเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดทำรั้วโรงเรียนใหม่เพื่อป้องกันภัยต่างๆการจัดระบบ การทำสถานที่ข้างในให้มีความปลอดภัยเพราะนอกจากนั้นแล้วในการจัดการเรียนการสอนที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆท่านก็ปรับปรุงหอประชุมแล้วก็ติดแอร์ เพื่อที่จะได้จัดการเรียนการสอนที่เชิญวิทยากรคณะใหญ่ๆคณะ ที่ที่มีเวลาน้อยมาแต่บรรจุนักเรียนได้จำนวนมากขึ้นแล้วก็บรรยากาศการจัดการเรียนการสอนได้ได้ดีอันเนี้ยก็ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มีมีวิสัยทัศน์ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการดูแลบุคลากรท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก
เป็น ช่วงวิกฤตที่ในชั่วชีวิตของพวกเราเนี่ยไม่เคยพบเจอมาก่อน ก็คือการแพร่ระบาดของโรค โควิด สิบเก้า ทั่วโลกก็ประสบประเทศไทยก็เช่นเดียวกันที่น่าห่วงก็คือในระบบการศึกษาเรานักเรียนไม่สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนได้ ช่องทางการเรียนการสอนออนไลน์ นะครับก็เป็นช่องทางที่ ที่ดูจะมีประสิทธิภาพกว่าช่องทางอื่น หนองกี่พิทยาคม โชคดีที่ได้เตรียมเรื่องนี้ไว้ก่อนหน้านั้นจริงๆไม่ใช่เตรียมซะทีเดียวหรอกเราเราจัดการเรียนการสอนโดยใช้ ไอ ซี ที หรือระบบเทคโนโลยีดิจิตอลเนี่ยเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอยู่ล่วงหน้าแล้ว พอถึงสถานการณ์เกิดขึ้นโดยเราไม่คาดฝันเนี่ยก็สามารถ แก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีโดยทั้งครูทั้งนักเรียนก็มีศักยภาพพร้อมในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ก็ทำให้การเรียนการสอน เป็นไปอย่างอย่างราบรื่นไม่ได้เสียหายมากมายก็คือสามารถดำเนินการได้ได้เป็นอย่างดีก็ได้
ท่านผู้อำนวยการชาตรีอัครสุขบุตรนะคะเป็นผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องการจัดการศึกษาที่กว้างไกลมากนะคะท่านได้ให้ทั้งนโยบายให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นด้านงบประมาณหรือให้โอกาสกับคุณครูของเราเพื่อพัฒนานักเรียนดังจะเห็นได้จากท่านได้เล็งเห็นว่าทักษะในการเรียนรู้สำหรับนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งจึงได้สนับสนุนให้คุณครูเนี่ยค่ะได้เข้าไปเรียนรู้เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมีทักษะนำมาปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ภายในห้องเรียนนะคะนอกจากนี้ยังได้สนับสนุนทางด้านในเรื่องของอุปกรณ์โดยมีการจัดอุปกรณ์ให้กับนักเรียนซึ่งเป็นนักเรียนห้องเรียนพิเศษสามห้องและยังได้เห็นอีกว่าไม่ไม่ควรจะจำกัดเฉพาะนักเรียนห้องเรียนพิเศษเท่านั้นจึงได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดหา iPad สำหรับนักเรียนโดยจัดเป็นห้องปฏิบัติการ iPad เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสอย่างเท่าเทียมในการที่จะเข้าถึงอุปกรณ์แล้วก็ในการที่จะเรียนรู้ที่จะมีทักษะสำหรับนักเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นจึงถือได้ว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ยเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ในเรื่องการศึกษาที่กว้างไกลมากค่ะ
ครับถนนเนี่ยถนนภายในโรงเรียนเนี่ยเดิมทีก็เป็น ถนนคอนกรีต นะครับผิวก็จะไม่ค่อยเรียบนะครับจะมีความแข็งกระด้าง ก็เลยได้ปรับปรุงให้เป็น ถนนแบบแอสฟัลติกคอนกรีตนะครับโดยรอบโรงเรียนเลย ก็มีการตีเส้นจราจรทำให้ ทั้งถนนภายในเนี่ย ก็สวยงาม นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับโดยโดยรอบโรงเรียนโดยการ มีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทั้งหมดได้ช่วยกันจนสำเร็จครับ โดมเนี่ยสร้างเมื่อพอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ ก็เพื่อที่จะ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยมีหลังคาเรียกว่าหลังคาลานอเนกประสงค์หรือโดมนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้ง ผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่ากรรมการสถานศึกษาและก็ คณะครูรวมถึงคหบดีในในตลาดอำเภอหนองกี่เราครับ ห้องประชุมพุทธรักษา นะครับเป็น ห้องประชุมที่ได้ปรับปรุง โดยติดตั้งเครื่องปรับอากาศแล้วก็ตกแต่งภายใน นะรวมทั้งเครื่องเสียงระบบแสงสีเสียง ให้มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการที่จะ เรียน เป็นหมู่คณะหรือการจัดประชุมสัมมนานะครับโดย ความร่วมมือของ ทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็น ผู้ปกครองนักเรียนคณะครู คหบดีในพื้นที่อำเภอหนองกี่รวมทั้งภาคีเครือข่ายอื่นๆครับสำเร็จลุล่วงลงด้วยดี
บรรจุครั้งแรกนะคะ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ ที่โรงเรียนพุทธสงฆ์อยู่ตรงนั้น สาม ปีค่ะ แล้วก็ย้ายมาที่นี่ ปี สามหนึ่ง ค่ะ จน จนถึงเกษียณเลยค่ะ ก็เป็นอาชีพที่สมัยก่อนก็มองเห็น ตัวอย่างจากครูที่สอนเราค่ะ ก็สมัยก่อนก็ยังไม่มีการแนะแนวที่หลากหลายเนาะ ก็เห็นแล้วก็ประทับใจในครูที่สอนเราโดยเฉพาะครูคากรรมอะค่ะ เขาเป็นคนใจดี แล้วเราก็ยังเป็นแบบเขาค่ะ ก็ก็ได้เป็นค่ะ สอบบรรจุได้เลย ปีสองเจ็ดค่ะ เรียนจบ ปีสองเจ็ดแล้วก็สอบได้เลย แม้เราไม่สอนวิชาหลักนะคะ แต่ก็ มุ่งเน้นให้เด็กเห็นประโยชน์ ของการเรียนวิชาการงานอาชีพ เพราะว่าเขาได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้เลือกอาหารเป็น ได้ประกอบอาหาร แบบง่ายที่พอจะทำได้ อาหารที่ดีต่อสุขภาพเป็นยังไง การ แยกขยะเพื่อลดภาวะโลกร้อนทำอย่างไรอะไรเงี้ย แยกขยะเปียกขยะแห้ง เอาไปทำปุ๋ยหมักได้อะไรเงี้ย เห็นประโยชน์ แล้วก็เด็กก็กระตือรือร้นในการที่จะมาเรียนรู้ แล้วก็ไปเล่าผู้ปกครองอยู่นะคะ บางทีไปตลาดเนี่ย ผู้ปกครองก็ว่าสอนเด็กทำปลานึ่งเหรอเงี้ย อ้าวทำไมรู้ลูกเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเออเราภูมิใจว่า เออเราเราสอนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เรียนหนังสือสมัยโน้นเนี่ยด้วยความที่พ่อนี่เป็นคุณครูเก่านะครับเงินเดือนท่านเมื่อก่อนนี่แค่สามบาทหกบาทนะครับ แล้วก็ท่านก็มีเหมือนกับมีวิสัยทัศน์ซึ่งในหมู่บ้านมีมีคนเรียนหนังสืออยู่ห้าคน นะครับผมเองก็เป็นคนที่ห้าส่วนใหญ่ก็ห้าคนที่ที่ไปเรียนก็ได้ ได้ทำงานดีๆทั้งนั้นแหละพอเรียนธรรมศาสตร์เอ่ยเป็นตำรวจเอ่ยอะไรพวกนี้นะครับส่วนผมเองก็เรียน เรียนราชภัฏนะครับด้วยความครอบครัวมีอยู่แค่สามคนพี่สาวเขาก็เสียสละให้พี่สาวคนคนโตสองคนเนี่ยเขาก็ เสียสละให้ว่า พ่อจะส่งเรียนไหมเขาก็เสียสละให้น้องผมนี่เป็นคนเป็นคนสุดท้าย พี่เขาก็ช่วยสนับสนุน นะครับ บรรจุรับราชการที่โรงเรียนหนองหงส์พิทยาคมนะครับ เมื่อ วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ก็ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนหนองหงส์นี่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ แล้วก็ ย้ายกลับนครราชสีมา ไปที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีครับแล้วก็ ไปอยู่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีนี่สองปีอยู่โรงเรียน หนองหงส์พิทยาคมเดิมนะครับท่านก็อยู่นู่นทีนี้ผมก็ เห็นว่า อยากย้ายกลับมาที่ที่บุรีรัมย์นะครับ ก็บอกก็เรียนท่านว่ายังไงก็ขอไปไปทำงานกับท่านผู้อำนวยการก็แล้วกันก็ให้ผู้อำนวยการเขาช่วย ดูแลในส่วนนี้ให้ก็เลยได้ย้ายกลับมาที่ ที่หนองกี่พิทยาคม ก็เลยมาอยู่ที่หนองกี่พิทยาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน เรื่องของการทำงานเนี่ยคือ ผมเองเนี่ย ไม่ได้ตั้งเป้าหรอกว่ามันมันจะสำเร็จไม่สำเร็จแต่ว่า ทำให้ดีที่สุดส่วนใหญ่งานที่ได้รับมอบหมายจากฝ่ายบริหารเนี่ย เป็นงานที่เป็นหัวใจของโรงเรียนเลยนะครับก็คือเป็นงานแผนงานแผนงานงบประมาณของโรงเรียนอยู่หนองหงส์พิทยาคมก็ทำงานแผนให้กับผู้อำนวยการมาอยู่นี่ก็มาเป็นหัวหน้าแผนงานตัวผมเองโดยบุคลิกแล้วนี่ จะเข้าได้กับทุกคนนะครับจะเข้าได้กับทุกคนพูดง่ายๆคือมีมนุษยสัมพันธ์ นะครับก็คุยกับน้องๆคุยกับพี่ๆได้ทุกคน นะครับงานออกมาส่วนใหญ่ก็ได้รับการยกย่องชมเชยจากฝ่ายบริหาร
ครับผมผมนายจำลองวัชพืชเป็นช่างไฟฟ้าสี่ครับ ผมมาทำงานที่ที่แรกก็เป็นป้อมยามทำงานป้อมยามก่อนเพราะว่าจบจากฐานเสือราชินีมา ก็มาทำงานเป็นยามพอทำเป็นยามเสร็จ ผมก็เป็นคน เป็นคนฝีมือเรื่องการช่างไม้ช่างเหลาไม้ช่างทำไม้ทุกอย่างไฟฟงไฟฟ้าผมก็ทำเป็นก็เลยได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นนักการภารโรง พอเป็นนักการภารโรงก็ได้ทำงานดีเด่นอีก จนได้มาเป็นช่างไฟฟ้าสี่นี่แหละครับ มีรู้สึกความผูกพันครับ อยากให้โรงเรียนสะอาดตลอด อย่างสิ่งไหนพอทำได้ก็จะทำให้ดูดูให้ดูดีขึ้น หลังเกษียณของผมสิ่งดีๆที่สุดก็คือทำนา แล้วก็ เลี้ยงวัว เลี้ยงไก่ ก็ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุด ฝากเพื่อนนักการทุกคนด้วยนะครับ ที่ผมเกษียณไปก็ขอให้ตั้งใจที่อยู่โรงเรียนคนที่อยู่โรงเรียนก็ขอให้ตั้งใจทำงานด้วยเต็มที่เลยนะครับ ผู้อำนวยการสั่งหรือผู้บริหารสั่งหรือว่าใครสั่งก็แล้วแต่ขอให้ทำให้เต็มที่ตั้งใจทำงานด้วยครับ ทุกอย่าง ที่สั่ง
จะรู้สึกเหงาๆนิดนึงเพราะว่าตัวเองก็ สอน มาตลอดเกือบสี่สิบปี หลังเกษียณก็ ไม่มีหลานเลี้ยงก็คงจะต้องไปทำสวน ไปเที่ยว ไปวัด <laughs> สุดท้ายไปวัดค่ะ ไปวัดก่อนก่อน ยังมีชีวิตอยู่นะคะ ไม่ใช่ไปวัด อันนั้นก็ไปเหมือนกัน <laughs> นะคะ ไปเที่ยว เป็นเป้าหมายหลักด้วย ไปเที่ยวต่างประเทศในประเทศปลายเดือนตุลานี่เริ่มไปแล้วค่ะตั้งแต่สิบเก้า ถึงสิ้นเดือนตุลา ไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ <laughs> เป็นความสุขค่ะ ก็อยากฝากน้องๆให้ทำงานในแต่ละวันอย่างมีความสุขค่ะ ก็สอนเต็มที่เต็มเวลาอย่างที่ทำใช้ความรู้ความสามารถที่มีเสียสละ นะคะ แล้วก็ ประหยัดพอเพียงนะคะจะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสิน นะคะ แล้วก็ อะไรล่ะน้องหลายคนเขาก็ทำดีอยู่แล้วค่ะ ในเรื่องเทคโนโลยีก็ต้องตามให้ทัน ขนาด พี่ใกล้จะเกษียณเนี่ยก็พยายาม ช่วงโควิดนะคะก็ต้องเรียนรู้เทคโนโลยี ก็ตามทันอยู่ค่ะไม่ต้องใช้น้องเท่าไหร่ที่ผ่านมา ก็สอนออนไลน์ได้ทำข้อสอบ ฟอร์มต่างๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้รักษาสุขภาพ อย่างพี่เนี่ยอืมอายุจะหกสิบเอ็ดปีแล้วเนี่ย ก็ยังสุขภาพดีอยู่เพราะว่า อารู้จักในการเลือกอาหารในการรับประทาน นะคะไม่กินอาหารปรุงแต่งไม่กิน ทอดไม่กินหวานเกินไปประมาณนี้ค่ะ ออกกำลังกายบ้างเห็นน้องๆตอนเย็นก็มาเดินก็ดีแล้วค่ะ ตัวพี่เองก็ไปทำสวนนะคะนะคะ ก็เมื่อก่อนไปวิ่งวิ่งตอนเช้าค่ะ แต่พอหลังๆมามีสวนก็ไปถากหญ้า <laughs> ถือว่าออกกำลังกายเหมือนกัน แล้วก็นั่นแหละค่ะรักและภูมิใจในอาชีพครูรักเด็กเมตตาเด็กค่ะ แล้วถึงวันเกษียณเราก็จะมีความสุข แบบพี่นะคะน้องทุกคนค่ะรักน้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ตลอดระยะเวลารับราชการนี่นะครับก็ความผูกพันมีแน่นอนล่ะ ยิ่งเรามาอยู่กับน้องๆอยู่กับ สมาชิกที่มีความอบอุ่นอยู่ด้วยกันด้วยความอบอุ่นอยู่เป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อก็ว่าได้ เราก็ มีกังวลอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะถ้าเราเกษียณไปแล้วนี่น้องเขาก็พูดทุกวันเลยว่า เอ๊ะถ้าคุณลุงไม่อยู่นะครับเขาเรียกผมคุณลุงนะถ้าคุณลุงไม่อยู่นี่หนูจะหยอกใครเนาะหนูจะพูดกับใครเนาะ ก็หลังจากชีวิตเกษียณไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จุด ที่คิดไว้ตอนแรกเนี่ยก็คือต้องพักผ่อนละ นะครับพักผ่อนคือยังไงก็คือหนึ่งจะต้องไป ไปทำบุญไปไหว้พระให้ได้มากที่สุด นะครับ แล้วก็จะต้องการที่จะไปไหว้พระไปทำบุญต้องพาครอบครัวไปด้วยนะครับก็คือพาแม่บ้าน พาลูกสาวไปด้วยนะครับเบื้องต้นจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คงจะกลับมาว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างที่มัน ไม่ทำให้เราคิดมากคิดไปวิตกอะไรพวกนั้นต้องมาคิดก่อนเพราะว่าที่บ้านไม่ได้มี กิจการอะไรนะครับ ก็ มีขาย ของนิดๆหน่อยๆสินค้านิดๆหน่อยๆซึ่งไม่มาก ไม่มากประมาณนั้น ก็ก็คงจะ ไป ไปดูในส่วนนี้ว่าเราจะต้องต่อยอดยังไงเราจะขยายยังไง เพื่อที่จะมี เวลา ไปไม่ให้เวลามันว่างเกินไปสิ่งที่อยากจะ ฝากน้องเนี่ยผมผมฝากผมบอกตลอดนั่นแหละ หนึ่งในในกิจกรรมของหมวดเขาในความเป็นอยู่ของหมวดเนี่ยเขาอยู่ด้วยความเป็นน้องเป็นเป็นพี่เป็นน้อง แล้วเขาก็ เขาก็พอวันเกิดทีไรเขาก็ อวยพรวันเกิดจัดเค้กวันเกิดหรือหลัง หลังหลังสอบเสร็จปลายภาคเสร็จเขาก็จัดงานเลี้ยงอะไรประมาณนี้สิ่งที่อยากจะฝากก็คือฝากมากๆก็คือให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับพูดคุยกันแม้ว่าคุณลุงจะไม่อยู่ก็ต้องก็ต้องคุยกันนะครับซึ่งซึ่งผมพูดแบบนี้ทุกวันทุกวันน้องๆเขาก็ จำได้จำได้คุณลุงจำได้แล้ว ประมาณนี้แหละครับก็สิ่งจะฝากก็ฝากแบบนี้แล้วก็ อย่าให้ที่สำคัญคืออย่าลืมหน้าที่ตัวเองหน้าที่ตัวเองก็คือสอนนะครับสอนนักเรียนสอนลูกศิษย์ คือผมจะเอาความคิดผมนี่ไป ไปคุยกับน้องเขาว่า คุณลุงเนี่ยเป็นครู นักเรียนมาเรียนหนังสือนักเรียนเนี่ยเหมือนกับลูกเราเพราะฉะนั้น เรามีหน้าที่จะต้องสนับสนุนเขาให้ได้ดีไม่ใช่มีหน้าที่ไปกดเขาให้ให้ได้คะแนนน้อยให้เขา มีภาวะกดดันมากขึ้นเราต้องส่งเสริมสนับสนุนแม้ว่าผู้ปกครองไม่ได้ฝากว่านี่ผมฝากลูกหน่อยนะคุณครู แม่ฝากลูกหน่อยนะเขาไม่ได้พูดหรอกแต่ว่า เรารู้อยู่แก่ใจว่าเราก็เป็นพ่อเป็นเป็นแม่คนนะก็คือเราต้องส่งเสริมเขาแม้ว่าเขาจะพูดไม่ดีเขาจะยังไงก็แล้วเราก็พยายามอบรมเพราะนั่นคือเขายังเป็นเด็ก เขายังไม่เด็กพอเขาโตขึ้นเขาเขาจะคิดได้เองแต่ตอนนี้เราก็คุยกับเขาประมาณนี้ ก็สิ่งจะฝากน้องๆก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
ครับหลังจากเกษียณแล้วก็คิดไว้ว่า คงจะ ทำกิจกรรมที่เบาๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นหลัก นะส่วนที่จะทำเสริมก็ประเภททำสวน นะครับดูแลไร่ยาง นะครับแล้วก็ดูแลการ ทำนา นะครับเผลอๆอาจจะต้อง เลี้ยงหลานรับส่งหลาน นี่แหละครับ ที่คาดว่าจะ ต้องทำเมื่อเกษียณไปแล้วครับ ครับก็ ขอบคุณ ทีมงาน คณะ ผู้บริหาร และก็ครูโรงเรียนหนองกี่วิทยาคมทุกคนตั้งแต่ท่าน รองผู้อำนวยการผู้ช่วยผู้อำนวยการและก็เพื่อนครูทั้งหมดนะครับ ขอบคุณจริงๆสำหรับ ความร่วมมือ ช่วยกันทำงานของหนองกี่วิทยาคมในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาจนประสบความสำเร็จนะครับก็ขอให้ เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับไม่ว่าท่านผู้บริหารท่านใดจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ครับ
นายชาตรี อัครสุขบุตร ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม สมรสกับนางแสงระวี อัครสุขบุตร มีบุตรหนึ่งคน ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านสะเดาหวาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านนาใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งครูใหญ่ โรงเรียนบ้านโนนพลาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าการประถมศึกษา สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอหนองหงส์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งจังหัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงบังทรัพย์สมบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยหินพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมจนถึงปัจจุบัน นายณรงค์ศักดิ์ กาหลง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม สมรสกับนางบุษบา กาหลง มีบุตรสาวหนึ่งคน ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนหนองหงส์พิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม จนถึงปัจจุบัน นางสุภลักษณ์ ชัยชนะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม สมรสกับนายอุดม ชัยชนะ มีบุตรธิดาสองคน ประวัติการรับราชการ เริ่มบรรจุเข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสอง โรงเรียนพุทธไทยสงฆ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งอาจารย์สอง ระดับห้า โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม จนถึงปัจจุบัน นายจำลอง วัชพืช ช่างไฟฟ้าระดับสี่ โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม สมรสกับนางสาวทองพูน รังพงศ์ มีบุตรสองคน ประวัติการรับราชการ เริ่มทำงานที่โรงเรียนหนองกี่พิทยาคม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตำแหน่งช่างครุภัณฑ์สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งช่างไม้ระดับสาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งช่างไม้ระดับสี่ ปัจจุบัน ตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับสี่